สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม มาพบกับช่องเลขนาคราช คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผล มัดรวมฮานอยของท่านอาจารย์ให้รวยนะครับผม ของวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เช่นเคยครับผมก็เป็นการให้แนวทางต่อของวันที่นะครับ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผมแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดูผลสรุปและดูแนวทางกันนั้น เราก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทาง YouTube ครับผม ขอ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้นขอทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชค มีลาภ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขานะครับผม ขอให้ทุกท่านโชคดี รวย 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 รวยทุกท่านครับผม มาดูผลสรุปและดูแนวทางกันเลยนะครับ นะครับผม แจกสูตรนะครับเมื่อวานนะครับ แสดงสูตรให้ดูนะครับผมหนึ่ง สอง สาม นะครับ สี่ ห้า นะครับ ทำย้อนหลังให้ดู ห้า วันนะครับผม นะครับ ใน ห้า วันเมื่อวานเข้าไป ห้า คู่เจาะนะครับผม ห้า คู่เจาะ นะครับ วันก่อนเข้าไป ห้า คู่เจาะนะครับ วันที่ เก้า เข้าไป ห้า คู่เจาะนะครับผม วันที่นะครับผม วันที่ แปด เข้าไป สาม คู่เจาะ วันที่นะครับ ที่ เจ็ด เข้าไป สาม คู่เจาะ ที่ แปด นะครับ เข้าไป สาม คู่เจาะนะครับ มาดูครับผม สูตรจะเดินต่อหรือไม่อย่างไรนะครับผม อ่ะ ยังไม่สรุปเลยครับผม นะครับ สูตรนี้นะครับผม นะครับ ตัวรูดนะครับผม ตัวรูดไม่ค่อย ไม่ค่อยเข้านะครับผม แต่เข้าตัวเจาะมากกว่านะครับแต่ก็ทำตามสูตรให้ชมนะครับ เอฟ ซี นะครับ มาดูครับ นะครับ เฉพาะกิจนะครับ ผลที่ออก ศูนย์เจ็ดห้าสามหก นะครับผม เข้าไปที่ ห้าเจ็ดเจ็ดห้า คู่เจาะตรงนี้นะครับ เข้าบนนะครับ เข้ารูดเจ็ดนะครับ บนนะกาชาดครับผม กาชาดผลที่ออก หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งสี่ เข้าไปที่คู่เจาะ หนึ่งสี่ ล่างนะครับพิเศษครับผม ผลที่ออก สองเจ็ดหกเก้าศูนย์ นะครับผม เข้าไปที่คู่เจาะคู่เน้น หกเจ็ด ตรงนี้ครับผม แล้วก็เข้าไปที่รูดเจ็ดด้วยนะครับผม ฮานอยปกติครับผมผลที่ออก ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก สี่ นะครับผม เข้าไปที่ หก สี่ สี่ หก ตรงนี้ล่างนะครับผม ฮานอย วี ไอ พี ครับผมผลที่ออก เจ็ด สี่ เจ็ด เก้า หก ครับผม เข้าไปที่ สี่ เจ็ด คู่เจาะคู่เน้นตรงนี้นะครับผม แล้วก็เข้านะครับรูดเจ็ดด้วยนะครับผม เอฟ ซี นะครับ เจ็ดเข้าไปหนึ่ง สอง สามนะครับ แปดไม่มานะครับเข้าไปสามตัวรูดเข้าไปสามครั้ง นะครับสามครั้ง คู่เจาะคู่เน้นนะครับเข้าไปสอง เข้าไปห้านะครับเข้าคู่เน้นไปสองนะครับ สรุปแล้วเข้าห้าคู่เจาะนะครับมาทุกหน่อยนะครับผมมาทุกหน่อย นะครับ สูตรนี้ นะครับ มาดูต่อครับผม เอฟ ซี พอดีวันนี้นะครับ ไม่ได้ทำข้างในนะครับโต๊ะอาจจะสั่นนิดนึงนะครับผมพอดี นะครับ ลูกๆนะครับผม อยู่ข้างในนะครับผมอยู่ข้างในนะครับ มาดูครับผมท่านอาจารย์ให้รวยวางตัวไหนไว้ให้นะครับ นะครับ ก็เดินสูตรนะครับผมใช้สูตรเดิมนะครับ ทำสูตรให้ดูเลยนะครับผม อ๋อให้รวยนะครับผม อ๋อให้รวยนะครับผมวันที่สิบ อ่า วันที่เท่าไหร่ครับ สิบสามนะครับวันนี้สิบสาม หกแปด นะครับผม มัดรวมนะครับผม มัดรวมฮานอยนะครับผม ครับ วางรูดไว้ที่เจ็ดกับแปดเหมือนเดิมครับผม ก็มีหนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ดนะครับนครพนมเมื่อคืนกับเมื่อวานครับผมฝนตกหนักนะครับผม นะครับ นะครับ แต่ไม่ใช่ว่าจะตกทุกที่นะครับผมลูกชายเข้าไปในเมืองนะครับเมื่อวาน บอกว่าในเมืองไม่ตกนะครับเลขราชอยู่แถวสนามบินนะครับตกหนักมากนะครับ น้ำเมื่อคืนก็ตกด้วยนะครับอากาศตอนนี้ เย็นนะครับผมอากาศเย็นนะครับ เย็นนะครับอากาศเปลี่ยนมากเลยนะครับผมครึ้มเย็นนะครับ นี่ครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม รู้สึกว่านะครับ อากาศจะไม่ค่อยเสถียรนะครับอากาศจะไม่ค่อยเสถียร นะครับดูแลสุขภาพกันเยอะๆครับผมนะครับ ไม่ว่าจะเดินทางไปไหนใกล้ๆนะครับอยู่ที่ใดก็ค่อยมีความสุข โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับผม ร่างกายแข็งแรงแล้วก็มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือทุกท่านครับผม นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีและรวยๆนะครับผม นะครับตั้งแต่ นะครับวันนี้เป็นต้นไปเลยนะครับ อย่าลืมนะครับผมถ้ากดดูนะครับผม ช่องเลขนาคราชแล้วนะครับทุกๆแนวทางนะครับอย่าลืม นะครับผมคอมเมนต์ครับผมอย่าลืมคอมเมนต์นะครับเข้ามาพูดคุยว่าอยากให้เลขราชทำแบบไหนให้ อย่างไรให้บ้างนะครับผมนะครับผม ถ้าทำได้เลขราชก็จะทำให้นะครับ มีการพูดคุยในกลุ่มนะครับผมในใน YouTube ด้วยนะครับผม นะครับ คอมเมนต์เข้ามาอย่างสร้างสรรค์นะครับผม เอฟ ซี นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม นะครับ อย่าลืมนะครับผม อยากให้เลขราชทำแบบไหน ให้ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับผม ถ้าไม่เหลือบากกว่าแรงนะครับผมเลขราชจะทำให้ชมนะครับ นะครับ ท่านอาจารย์ให้รวยเน้นไปที่ สิบสี่ สิบห้า สงกรานต์เลยนะครับผม สิบสี่ สิบห้า สี่ห้า สี่เจ็ดนะครับผม สี่แปดห้าเจ็ดนะครับผมท่านเน้นไปที่หกคู่นี้นะครับ ครับผมแคปหน้าจอไว้ครับ เอฟ ซี นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะครับผม อยากให้แจกสูตรลงสูตรยังไงก็จะทำให้นะครับ เอฟ ซี นะครับแต่หลักร้อยของสูตรมัดรวมฮานอยเลขราชไม่มีนะครับผมไม่มี นะครับเอาละครับผม ท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ รวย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 ครับผมสวัสดีครับ